ียงเนี่ยที่ดินยงกีคืนเลยดีทีแดงเต็มไปหมดเลยผม้่ว่พวเพื่อนไปอยู่เพ่นโดนสือไปยังเพื่อนน่นี่นาวก็โดนสื่อแล้วนะเนเราก็ติดเลยเอ็มเราหเราหุ่คนเบบ้มยเทียนนั่นเอาให้ได้เสียก็ือขมนะคนต้องยถ่งเขาได้อพนะแ่นอยถ่งเขาได้คนอยถ่งเขาแล้วว่เออแยกท

นี่ไงแม่ตะปูมันเห็นม่เปห็นมั้ยเออเดี๋ยวเาม่ประโยชน์อยู่เนียต้องมากค่ะเขเไี่คนเดียวคุเมียครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปที่ไัดไแง่ที่ไปยัดไปขับมือยันปเยอันเเห็นเหี่ยนยเยไปย่งเข้าไปตักี่เป็นโตกระจ่ายมีดครับลุงหันเนื้อกางดีเลย่เจ Băng dần đâu mẹ thơ băng dần đi thôi thằng là thôi thằng mẹ thôi thằng mẹ thằng mẹ thương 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 mẹ này mẹ thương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  này